สวัสดีวันอาทิตย์เทสซี่จะไปดูบ้านที่เทสซี่แต่งไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ เทสซี่วจีแห่งรัก ทางด้านเตาไฟฟ้า ก็จะมีที่ทำกาแฟ เครื่องต้มน้ำร้อน เทสซี่จะให้ดูที่แต่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นดอกไม้แห้งที่เทสซี่ทำไว้ แล้วก็อันนั้นเป็นของแจกันได้จากของขวัญปีใหม่ <laughs> นานแล้ว นานมาก อันนี้ 10 กว่าปีแล้ว แจกันนั้นนะคะ แล้วก็ดอกไม้นั้นพี่คนไทยรู้สึกจะเป็นของงานแต่งงานเขาอะแล้วเขาเอามาประดับร้านอาหารที่ฝรั่งเศส แล้วเขาก็เซ้งร้าน เขาก็ไม่อยากจะให้ ก็เทสซี่ก็รับต่อมา สวยไหมทุกคน สวยไหม สวยนะ มันก็จะเป็นเพชรๆอะ เนี่ย เป็นเพชรๆ แล้วก็เป็นหาง่ายเนี่ย แล้วก็มาร้อยใส่ลวดทองแดง แล้วก็โรยกาบเพชรกาบอะไรไปนะ อันนี้ก็เลยมาเข้ากับสีเงินนี้พอดี อันนั้นก็ที่พัดข้าวอ่ะทุกคน เอาเปลือกข้าวออกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่พัดมือนะ เป็นพัดเปลือกข้าว พัดเปลือกข้าวออก ให้เหลือแต่เม็ดข้าวนะ เป็นไม้สาน สวยมากเลย ลายสวยมากเลยทุกคน แล้วก็แจกันสีเขียว เอามาจากลำปางนะคะ เซรามิกลำปาง เข้ากันดีกับดอกไม้แห้ง สีเขียว